สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับในศึก PPTV เกียรติเพชรท็อปคิงซุปเปอร์ไฟท์นะครับขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่8นะครับพฤศจิกายน2568นะครับเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับมาฝากกับแฟนทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับเราจะมาเริ่มการเกาะติดชั่งเลยนะครับโดยที่ศึก PPTV เกียรติเพชรท็อปคิงซุปเปอร์ไฟท์นะครับขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่8พฤศจิกายน2568นะครับเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของศึก PPTV เกียรติเพชรท็อปคิงซุปเปอร์ไฟท์นะครับทางด้านฝ่ายแดงคือซุปเปอร์จิ๋วส.พงษ์อมรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรใหม่เพชรสมนึกพิกัด100ปอนด์นะครับคู่นี้นะครับชกจริงพิกัด 95.7 นะครับแต่ว่ากินชั่งเป็น100ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าฝ่ายแดงซุปเปอร์จิ๋วมา 97.6 นะครับลด 1.9 ส่วนฝ่ายน้ำเงินมา 95.6 นะครับขาดไป 0.1 ความสูงความยาวก็ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ดูจะลอยๆกว่านะครับฝ่ายแดงซุปเปอร์จิ๋วนี่เป็นโชคจากจังหวัดสงขลาอายุ 14 ปีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ส.พงษ์อมรนะครับเป็นมวยเข่านะครับล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบู๊ดุดันเลยนะครับ3ฟอร์มสุดก็แพ้1แล้วก็ชนะ2ไฟล่าสุดก็ชนะคะแนนเพชรโพชัยเกียรติจอมบึงนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก100ปอนด์นะครับเมื่อวันที่11ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรใหม่เป็นโชคจากจังหวัดกาฬสินธุ์อายุ 14 ปีนะครับเป็นมวยดาวรุ่งนะครับครบเครื่องสัตว์แข้งต่อยหมัดปั้มตีแข็งแกร่งนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรสมนึกที่101นะครับ3ฟอร์มสุดก็ชนะ2แล้วก็สะดุดแพ้1ไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนพรมลิขิตแปะสาย4ที่ตะวันนาบางกะปิชก43กิโลกรัมนะครับเมื่อวันที่3ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ150เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ160เซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ดูจะลอยๆกว่านะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทั้งคู่ก็ชกมาประมาณคนละ20ไฟน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดง46ถึงที่17กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ47กิโลกรัมนะครับคู่นี้นะครับเรทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรใหม่เป็นต่อในราคา10-9นะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเรทมีโอกาสที่จะปรับขยับขึ้นและขยับลงได้ตามอัตราการแทงนะครับเปิดมาช่วงแรกๆนะครับเปิดที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรใหม่เพชรสมนึกนะครับเป็นต่ออยู่ในราคา10-9นะครับคู่นี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรใหม่เพชรสมนึกนะครับผมดูว่าช่วงหลังฟอร์มดูสวยกว่าฟอร์มดูดีกว่านะครับและวันนี้ดูได้ใหญ่กว่าครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรใหม่เพชรสมนึกเรทหลังชั่งเป็นต่อ19ครับ มาถึงคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงคือพรเพชรสราชภูมิส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสิงห์ขอนสสมานกาเมนพิกัด112ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงพรเพชรมา 113.8 ลด 1.8 ส่วนฝ่ายน้ำเงินพรเพชรมา 111.8 ขาดจุด2ความสูงความยาวใกล้เคียงกันนะครับฝ่ายแดงพรเพชรนี่เป็นโชคจากจังหวัดลพบุรีอายุ 15 ปี เป็นมวยซ้ายครบเครื่องนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกแรงนะครับเข่าในปั้มตีแข็งแกร่งและเคยชนะคู่ต่อสู้มาในวันนี้ 1 ครั้งนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สราชภูมิที่เขตมีนบุรีนะครับ3ฟอร์มหลังสุดก็ 3 รสชาติเสมอ 1 ชนะ 1 แล้วก็แพ้ 1 ไฟนะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนเพชรสิงห์ขอนสสมานกาเมนที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก 114 ปอนด์ก็คือคู่ชกในวันนี้นะครับเมื่อวันที่ 4 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรสิงห์ขอนเป็นในโชคจากจังหวัดสุรินทร์อายุ 17 ปีนะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวนะครับขวาคอปั้มตีล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบู๊ดุดันแต่ว่าเคยแพ้คู่ต่อสู้มาในวันนี้ 1 ครั้งนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สสมานกาเมนสามฟอร์มสุดก็ชนะ 1 ไฟแล้วก็สะดุดแพ้ 2 ไฟล่าสุดก็แพ้คะแนนพรเพชรสราชภูมิที่ทีมมวยสยามอ้อมน้อยชก 114 ปอนด์ก็คือคู่ชกในวันนี้นะครับเมื่อวันที่ 4 ตุลาคมที่ผ่านมา 3 ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ 166 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ 165 เซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทางด้านฝ่ายแดงนี่ชกมาประมาณ 40 ไฟต์ส่วนฝ่ายน้ำเงินชกมาประมาณ 30 ไฟต์น้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดง 57 กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ 56 กิโลกรัมนะครับคู่นี้นะครับเรทหลังชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงคนเคยชนะมานะครับเป็นต่ออยู่ในราคา 11-8 นะครับวันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพรเพชรสราชภูมิสถิติดูดีกว่านะครับเพราะเคยชนะมาแล้ว 1 ครั้งนะครับและดูว่าชนะมาแบบไม่ยากเย็นนักด้วยนะครับแต่ว่าวันนั้นมาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับวันนี้จึงมีการแก้มือรีแมตช์แก้มือล้างตากันอีกครั้งหนึ่งครับก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพรเพชรสราชภูมิเลทหลังชั่งเป็นต่อ 11-8 ครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงคือแสงตะวันสพงษ์อมรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดบัวงามลูกกันทระพิกัด121 ปอนด์เมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงแสงตะวันมา 122.6 ลด 1.6 ส่วนฝ่ายน้ำเงินยอดบัวงามมา 120.8 ขาดจุด2ความสูงความยาวทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะลอยกว่านะครับฝ่ายแดงแสงตะวันนี่เป็นในโชคจากจังหวัดสตูลอายุ 21 ปีนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดเจาะยางรุนแรงนะครับไล่แขนขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงนะครับ3ฟอร์มสุดก็ชนะ 2 แล้วก็สะดุดแพ้ 1 ไฟล่าสุดก็ชนะคะแนนก้องมีชัยวอวันนิมิตนะครับที่ทีมมวยสยามอ้อมน้อยชก 118 ปอนด์เมื่อวันที่ 20 กันยายนที่ผ่านมานะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดบัวงามเป็นในโชคจากจังหวัดมหาสารคามอายุ 19 ปีนะครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมปั้มตีแข็งแกร่งยัดไส้แรงบูดุดันนะครับเป็นมวยเข่าในทรงแข็งแรงนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ปอพินพัฒน์นะครับ3ฟอร์มสุดก็แพ้ 2 แล้วก็ชนะ 1 ไฟล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่ 1 มงคลชัยนะครับเกียรติกาเสมที่เวทีราชดำเนินชก 119 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมา 3 ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับ ส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ 169 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ 175 เซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะลอยๆกว่านะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณ 50 ไฟต์ส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ชกมาประมาณ 40 ไฟต์น้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง 61 กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ 62 กิโลกรัมนะครับคู่นี้เรทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงแสงตะวันสอพงษ์อมรเป็นต่อในราคา 5-4 นะครับเป็นประเภทอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายลุ้นนับลุ้นนอกลุ้นกินเต็มได้นะครับเข้าก่อนนี่ได้ลุ้นก่อนนะครับและที่สำคัญคู่ต่อสู้นี่ยอดบัวงามธนาฝ่ายน้ำเงินนี่ก็ไม่ค่อยชอบของหนักๆแสลงของหนักๆอยู่เหมือนกันนะครับไม่ค่อยชอบอาวุธหนักแรงสักเท่าไหร่นะครับคู่นี้ก็เลยมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับแสงตะวันสอพงษ์อมรนะครับหนักแรงต้นๆเข้าก่อนได้ลุ้นก่อนครับเรทหลังชั่งนี่เปิดที่ฝ่ายแดงแสงตะวันเป็นต่อ 5-4 คู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงแสงตะวันสอพงษ์อมรครับมาถึงคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงคือยอดกันช้างนครศรีส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเจมส์ศักดิ์แสงทองคาแก๊สพิกัด 113 ปอนด์เมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงยอดกันมา 113.6 ลด 0.6 ส่วนฝ่ายน้ำเงินเจมส์ศักดิ์มา 114.4 ลด 1.4 ความสูงความยาวนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะลอยๆกว่านะครับ ฝ่ายแดงยอดกันนี่เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับอายุ 18 ปีเป็นมวยขวาเข่าครบเครื่องนะครับล็อกรัดตีรุนแรงนะครับแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนี่แพ้รวดทั้ง3ไฟนะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนคีเลียนพุ่มผันม่วงที่สุราษฎร์ธานีชก110 ปอนด์เมื่อวันที่ 9 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินเจมส์ศักดิ์เป็นนักชกจากจังหวัดปทุมธานีอายุ 16 ปีนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่2แสงทองคาแก่ที่ปทุมธานีนะครับ3ฟอร์มหลังสุดก็แพ้ 1 แล้วก็ชนะ 2 ไฟล่าสุดนะครับชนะนอกยกที่ 5 เพชรมรกตศิษย์2พี่น้องนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก 112 ปอนด์เมื่อวันที่ 20 กันยายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ 165 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ 171 เซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะสูงกว่าลอยกว่าชกมวยมาทั้งสิ้นทั้งคู่นี่ชกมาประมาณคนละ 50 ไฟนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง 54 กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ 55 กิโลกรัมนะครับคู่นี้เรทหลังจากชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับยอดกันช้างนครศรีเป็นต่ออยู่ในราคา 5-4 สั้นกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าการเตรียมตัวดูได้เปรียบดูดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการนะครับเพราะว่าเดิมทีขึ้นรายการเอาไว้จะแก้มือล้างตากับทางด้านคีเลียนพุ่มพันธ์ม่วงนะครับแต่ว่าคีเลียนนี่ถอนไปนะครับล่าสุดนี้ปรับเปลี่ยนเป็นเจมส์ศักดิ์มาเสียบแทนการเตรียมตัวทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงนะครับเลทจึงเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับยอดกันช้างนครศรีเป็นต่ออยู่ในราคา 5-4 นะครับวันนี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดกันช้างนครศรีอาจจะดูสั้นกว่านิดหน่อยนะครับแต่ผมดูว่าการเตรียมตัวดูดีกว่าการยืนระยะท้ายๆน่าจะมั่นคงกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงยอดกันช้างนครศรีครับเลทหลังชั่งเป็นต่อ 5-4 มาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึก PPTV เกียรติเพชรท็อปคิงซุปเปอร์ไฟท์ในวันนี้นะครับคู่ที่1เลทเปิด 19 อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรใหม่เพชรสมนึกนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรใหม่เพชรสมนึกนะครับฟอร์มสวยกว่านะครับและวันนี้ดูได้ใหญ่กว่านะครับอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรใหม่เพชรสมนึก คู่ที่2เลทเปิด 11-8 อยู่ที่ฝ่ายแดงพรเพชรสอราชภูมิคู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพรเพชรสอราชภูมินะครับสถิติดูดีกว่านะครับเพราะว่าเคยชนะมาแล้ว1ครั้งนะครับและชนะมาแบบไม่ยากเย็นมากนักด้วยนะครับวันนี้น่าจะย้ำแค้นอีก1ครั้งครับชอบไปที่ฝ่ายแดงพรเพชรสอราชภูมิครับคู่ที่3รองคู่เอกนะครับเลทเปิด 5-4 อยู่ที่ฝ่ายแดงแสงตะวันสอพงษ์อมรคู่นี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับแสงตะวันสอพงษ์อมรประเภทอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายนะครับเข้าก่อนได้ลุ้นก่อนคู่ต่อสู้ก็ไม่ค่อยชอบของหนักๆด้วยนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงแสงตะวันสอพงษ์อมรครับคู่ที่4คู่เอกนำรายการนะครับเลทเปิด 5-4 อยู่ที่ฝ่ายแดงยอดกันช้างนครศรีนะครับคู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดกันช้างนครศรีดูสั้นกว่าเตี้ยกว่านิดหน่อยนะครับแต่ผมดูว่าการเตรียมตัวดูได้เปรียบดูดีกว่าครับผมมองว่าการยีระยะท้ายๆน่าจะมั่นคงกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงยอดกันช้างนครศรีครับและสำหรับมวยรักมวยชอบของศึก PPTV เกียรติเพชรท็อปคิงซุปเปอร์ไฟท์ในวันนี้นะครับชอบไปที่คู่ที่2ครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพรเพชรสอราชภูมิครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับก็ขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนนะครับก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ